สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่ติดตามช่องโบศรีบีพีฟาร์มนะคะวันนี้ก็เป็นวันเสาร์นะคะเป็นรอบที่โบจะต้องอนุบาลต้นกล้าอีกแล้วนะคะตอนนี้ต้นกล้าของโบก็มีอายุ 8 วันนะคะต้นกล้าอายุ 8 วันนะคะแต่ว่าโบก็มีปัญหาเหมือนกันนะคะในการปลูกผักไฮโดรโปนิกนะคะก็แต่ละอาทิตย์แต่ละสัปดาห์แต่ละรอบก็จะมีปัญหาแตกต่างกันออกไปนะคะแต่ที่อีกอย่างหนึ่งที่เป็นปัญหาเหมือนกันทั้งหมดเลยช่วงนี้นะคะ ชาวปลูกผักไฮโดรโปนิกของเราก็คืออากาศร้อนหรือว่าหน้าร้อนตอนนี้นะคะตอนนี้เป็นต้นกล้าอายุ 8 วันของโบนะคะเดี๋ยวโบจะพามาดูใกล้ๆนะคะว่าเขามีปัญหาเป็นอะไรบ้างนะคะ นี่นะคะก็เป็นต้นกล้าอายุ 8 วันของโบนะคะซึ่งโบก็จะได้นำเขาลงกล่องอนุบาลแล้วนะคะโบจะไม่รอจนถึง 14 วันนะคะซึ่ง ประมาณ 7 วันเขาก็รากยาวแล้วนะคะ เดี๋ยวโบจะให้ดูปัญหาของเขา นี่คุณผู้ชมเห็นไหมคะ ต้นกล้าของโบมีลักษณะที่จะเป็นรากสีดำๆแล้วก็มีอาการหยิกเล็กน้อยนะคะแล้วก็มี ตะไคร่น้ำนะคะเกาะบริเวณฟองน้ำนะคะ ตัวนี้เขามีลักษณะที่จะเป็นรากดำๆแบบนี้ก็เพราะว่าโบใช้ถาด เพาะนะคะเป็นแบบบางๆนะคะไม่หนานะคะประมาณ1 นิ้ว 2 นิ้วนะคะ เวลาแดดมากระทบกับ น้ำในถาดมันก็จะเป็น น้ำมันก็จะร้อนได้ไวมากกว่านะคะแล้วก็ ฟองน้ำไปแปะกับ ถาด ที่ร้อนนะคะมันก็เลยเกิดเป็น รากหยิกแบบนี้นะคะ ถึงแม้ว่าโบจะมี โรงเรือนอยู่ก็ตามนะคะแต่ว่าถ้าอากาศร้อนอย่างนี้เราก็ทำอะไรไม่ได้เลยนะคะเพราะว่าสภาพอากาศด้านข้างก็เข้ามาเข้ามาเข้ามามันก็เกิดเป็นความร้อนนะคะแล้วก็ ตะไคร่น้ำที่เป็นสีเขียวๆนี่นะคะโบก็ได้ เติมปุ๋ยลงไปนะคะพอแดดมากระทบ กับปุ๋ยมันก็เกิดเป็นตะไคร่น้ำนะคะเวลาที่โบจะใช้ ที่โบจะเอาออกนะคะสมมุติเดี๋ยวดึงออกมา ถ้าเป็นตะไคร่น้ำเยอะๆแบบนี้ก็ตักน้ำมาแล้วก็ขยำขยำออกแค่นั้นเขาก็ออกแล้วนะคะ นี่ ซึ่งปัญหาที่พบนะคะถ้าเป็นตะไคร่น้ำนะคะก็เขาจะมา เกาะ ราก ต้นกล้าของเรานะคะทำให้เขาได้เจริญเติบโตได้ช้านะคะ ถ้าไม่อยากให้เป็นตะไคร่น้ำนะคะก็ต้อง เวลาเทน้ำหรือว่าเทน้ำปุ๋ยอะไรลงไปนะคะก็ให้ยกแผ่นฟองน้ำขึ้นแล้วก็เทข้างล่างนะคะไม่ให้เปียกอยู่บนบริเวณหน้าฟองน้ำนะคะเขาก็จะไม่เป็นตะไคร่น้ำสีเขียวๆแบบนี้เยอะนะคะมีได้นะคะแต่อาจจะมีน้อยไม่มีเยอะนะคะ อันนี้ใครเป็นบ้างก็ลองคอมเมนต์มาดูนะคะ เดี๋ยวโบจะเลี้ยงไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะมาอัปเดตให้คุณผู้ชมดูอยู่เหมือนเดิมนะคะ ว่าชุดนี้ที่เป็นรากสีดำมันจะโตหรือเปล่านะคะ หรือมันจะมีลักษณะเป็นยังไงนะคะ แต่ว่าหลายๆรอบนะคะโบก็เจอปัญหานี้เหมือนกันนะคะ แต่พอเราแยกเขาลงกล่องอนุบาลเร็วๆนะคะ กล่องอนุบาลนะคะ มัน ความสูงของกล่องมันเยอะน้ำมันก็ไม่ร้อนนะคะ กล่องโฟมมันช่วยเก็บอุณหภูมิน้ำได้ดีด้วยนะคะ พอน้ำเย็นน้ำในกล่องมันเย็นนะคะ มันก็ช่วยให้รากของเขาเจริญเติบโตได้ดีนะคะ แล้วก็ มี รากเขาจะเป็นอิสระ รากเขาจะเป็นอิสระไม่ขดไม่งออยู่ในถาดแบบนี้นะคะ ใครที่มีเวลาว่างนะคะ ถ้าอายุประมาณ 7-8 วันก็สามารถที่จะย้ายลงกล่องปลูกหรือย้ายลงกล่องอนุบาลได้เลย โดยไม่ต้องรอ 14 วันนะคะ ก็คือ 7 วันแล้วก็ 7-8 วันเราผสมปุ๋ยอะไรในกล่องเรียบร้อยนะคะ ในอัตราส่วนที่คุณผู้ชมซื้อปุ๋ยมานะคะ ที่สวนของโบใช้อยู่ที่3 ซีซีต่อน้ำ1ลิตรโบก็ผสมปุ๋ยลงในกล่องนะคะ แล้วก็เอาต้นกล้าลงได้เลยนะคะ อ้ออีกอย่างที่โบลืมบอกนะคะ เวลาโบเพาะโบก็จะเนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหมคะ มันจะเป็นแถวปกติของเขานะคะ แถวปกติแล้วมันจะมี ขอบ ตรงนี้ที่เหลืออยู่โบก็จะใช้เมล็ดปักลงเผื่อไว้นะ เผื่อว่าฝัง ฟองน้ำก้อนใดก้อนหนึ่งนะคะ ไม่เกิดก็จะได้เอาพวกที่ เพาะ เผื่อพวกนี้ไปใส่นะคะ เราก็จะไม่เปลืองเวลา ไม่เสียเวลาเพาะใหม่นะคะคุณผู้ชม ตรงนี้นะคะเป็นแถวที่เราเพาะเผื่อนะคะ เวลาเราฉีกออกมา เขาก็จะติดออกมาแบบนี้ บางครั้งเขาก็จะหลุดออกมานะคะ นี่เขาก็จะมีรากเป็นแบบนี้ อุ้ย ฉีกออกมาเลยค่ะ ฉีกออกมาเลย แล้วก็ฟองน้ำที่เหลือ ฉีกออกแบบนี้ แล้วก็แปะเข้าไปแทนเลยนะคะ นี่ปลูกได้เหมือนกันนะคะ เติบโตได้เหมือนกัน เพราะว่าโบก็ทำแบบนี้ทุกรอบนะคะ สมมุติว่าเราปลูกอยู่10ต้นอย่างนี้ เราก็ต้องเพาะเผื่ออยู่ประมาณ15ต้นนะคะ เผื่อว่า10ต้นที่เราจะปลูกจริงๆ มันไม่เกิดสัก 3-4 ต้น เราก็จะได้เอาพวกนี้เข้าไปเสริม เราก็จะไม่ได้เสียเวลามาเพาะใหม่นะคะ ฟองน้ำที่เราใช้ก็จะไม่สิ้นเปลืองไปเปล่าๆ ส่วนมากจะเป็นตัว ที่ขอบๆนะคะ จะเป็นเยอะส่วนพวกที่อยู่ข้างในก็จะไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่เพราะว่าเขาโดนแสงแดดด้วยขอบๆนะคะ รากดำๆเห็นหรือเปล่า นี่ปลายดำๆนะคะ เกิดจากความร้อนแน่นอนเลยนะคะ ใครที่เป็นแบบนี้นะคะ อยากให้เขาโตไวๆก็ต้องรีบย้ายลงกล่องปลูกหรือกล่องอนุบาลได้เลยนะคะ ไม่ต้องรอให้ครบ 14 วัน หรือ 15 วันค่อยย้ายลง นะคะ ช่วงนี้หน้าร้อน ของโบที่ปลูกนะ มีปัญหาอยู่ทีแรกโบนะ กะไว้ว่า จะ ปลูกให้ทันเก็บในช่วงสงกรานต์นะคะ แต่ทีนี้พอโบเพาะไปเพาะมาอ้าว ช่วงที่ร้อนแดดร้อนจะจัดช่วง 40 องศา ต้นกล้าไม่ยอมโตเลยแล้วทีนี้ ประสบกับช่วงที่ โรงเรือนตัวนี้พัง โรงเรือนอนุบาลพังนะคะ ก็เลย กล่องตรงนี้ก็ปลูกเต็มนะคะ ไม่มีที่ว่างก็เลยได้วาง กลางแจ้งไปเลยนะคะ ก็มีผลเสียเหมือนกันนะคะ คือโตช้านั่นเองนะคะ ใครที่อยากจะปลูกจริงๆโบแนะนำให้หาสแลนดีกว่านะคะ สแลนมากางมามุงนะคะ ให้ผักของเราบ้าง อยากให้ผักเติบโตสวยงามเราก็ต้องดูแลรักษา <laughs> คอยประคบประงมนะคะ ถ้าอยากให้ผักสวยๆ เป็นรากอีก ปกติแล้วนะที่โบใส่ถาด ถ้าเป็นถาดสีดำที่คุณผู้ชมเคยเห็นโบใส่นะถาดตัวนั้น ร้อนอยู่นะคะ แต่ว่าเขาจะร้อนช้ากว่า ตัวนั้นรากจะอิสระกว่านะคะ ไม่ ยาวลงไปแล้วก็ไป ตันที่ก้นถาด แต่ถ้าคุณผู้ชมไม่มีถาดลึกๆนะคะ ถ้าจะใช้เป็นถาดแบบนี้จริงๆก็ต้องมีโรงเรือนให้ผักให้ต้นกล้าด้วยนะคะ เพราะว่าต้นกล้าเขาก็ยังไม่ได้แข็งแรงนะคะ อันนี้เป็นโรงเรือนที่ โบใช้ปลูกผักไทยนะคะ ทีนี้ ผักไทยโบก็ เขาแข็งแรงอยู่นะคะ ก็เลยเอาไปปลูกกลางแจ้งเลย ตัวนี้ก็เป็นโรงอนุบาลอีกโรงนึงก็ เป็นโรงปลูกคะน้า แล้วก็อีกโรงนึงเป็นเอาไว้ข้างนอกนะคะ เอาไว้ให้ลูกค้าเลือกผัก เพราะว่าอยู่ข้างในบ้านหมาเยอะนะคะ นี่แหละค่ะปัญหาของเราหน้าร้อน ตัวนี้โบใช้สแลนสีเงินนะคะมีทั้งโรงเรือนพลาสติกนะคะโรงเรือน อันเดิมนะเป็นโรงเรือนพลาสติกแล้วโบใส่เป็นสแลนสีเขียว ทีนี้สีเขียวมันเริ่ม ขาดเริ่มอะไรโบก็เอาสีเขียวออกนะคะก็เลยเอาสีเงิน มาคลุมทับพลาสติกอีกรอบหนึ่ง ตอนแดดๆแบบนี้อาจจะไม่เป็นไรนะคะแต่ว่าถ้าช่วง หน้าฝน โบคิดว่าต้นกล้าน่าจะยืดนะคะเพราะว่าเขาก็แอบหนานิดนึงนะคะเพราะว่าสแลนสีเงินตัวนี้โบใช้ซื้อมาแบบทอ3เข็มนะคะ เขาก็จะหนากว่าแบบทอ1เข็มนะคะ อ่ะได้พูดเรื่องนี้แล้วก็พูดเรื่องสแลนกันแล้วกันนะคะสแลนก็จะมีอยู่ 2-3 แบบนะคะไม่มั่นใจที่โบเคยเจอก็คือมีอยู่ 2-3 แบบนะคะก็จะมีแบบทั้งทอ1เข็ม2เข็มแล้วก็3เข็มนะคะ ความหนา 50% เหมือนกันนะคะแต่ว่า ลักษณะการทอเขาไม่เหมือนกันนะคะ สีดำ 50% ทอ1เข็ม ก็ความหนา ก็คนละความหนากันกับสีดำ 50% ทอ3เข็มนะคะตัว แบบทอ3เข็มเขาจะมีลักษณะที่หนากว่านะคะแต่ว่าตัวนั้นจะใช้ได้ทนมากกว่านะคะ แต่ว่าพื้นที่ไหนที่ แดดจัดหรือว่าร้อนมากๆร้อนไม่มีวันที่จะเย็นเลยนะคะโบแนะนำให้ใช้เป็นแบบทอ3เข็มดีกว่านะคะเขาจะใช้ได้ค่อนข้างที่จะนานเพราะว่าเขามีลักษณะที่จะเหนียวกว่านะคะ สำหรับโบเองโบก็ทดลองซื้อมาใช้ทุกแบบเลยทั้งแบบทอ1เข็มทอ3เข็มนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นหน้าหนาวหรือว่าหน้าฝนเนี่ยแบบทอ3เข็มจะอาจจะหนาไปแล้วก็ทำให้ต้นกล้ายืดนะคะ หรือใครที่กำลังมองหาอยู่ว่าฉันจะซื้ออะไรดีนะระหว่างสแลนแล้วก็พลาสติกมุงนะคะซึ่งโบก็ได้พูดไปหลายๆคลิปแล้วนะคะ พลาสติกมุงนะคะช่วยกันน้ำฝนกันน้ำหมอกนะคะ ส่วนสแลนนะคะจะช่วยพรางแสงแดดนะคะช่วยลดความร้อนในโรงเรือนได้นะคะพื้นที่ ถ้าให้เลือกซื้อนะคะช่วงนี้เป็นหน้าร้อนยังไม่มีฝนให้เลือกซื้อเป็นโบแนะนำเลือกซื้อเป็นสแลนก่อนนะคะ เวลานั้นถ้าฤดูฝนอ่ะเราค่อยซื้อพลาสติกมามุงนะคะถ้าอยากซื้อเป็นทีละสเต็ปหรือว่าใครจะซื้อมาใส่พร้อมกันเลยก็ได้เหมือนกันนะคะ อันนี้โบก็จะยกมาใส่ตรงนี้ เหลืออีก1กล่องนะคะ ก็จะเสร็จแล้ว แต่ว่าโบจะจบคลิปตรงนี้เดี๋ยวมันจะยาวไปนะคะสำหรับคุณผู้ชมนะคะ สำหรับใครที่มีปัญหาแบบรากดำเหมือนโบแบบนี้นะคะ ก็ นั่นแหละนะคะ ก็ถ้าจะเลือกใช้เป็นถาดแบบนี้ก็ต้องมีโรงเรือนให้ต้นกล้าของเราด้วยนะคะ หรือว่าถ้าจะวางไว้กลางแจ้งเลยโบแนะนำให้เป็น ถาดสูงๆก็แล้วกัน หรือว่าใช้กล่องโฟมเลยก็ได้นะคะ เป็นที่ลอยฟองน้ำนะคะ ให้ต้นกล้าของเรานะคะ เขาจะได้มีรากที่สวยงามนะคะ ยิ่งรากเขาเยอะนะคะ เขาก็จะยิ่งโตไวนะคะ โอเคสำหรับวันนี้ก็มาพูดถึง ปัญหารากดำปัญหาความร้อนของเราที่ความร้อนเราก็แก้ไม่ได้นะ เรามีแต่ว่าเราป้องกันจัดการภายในโรงเรือนภายในสวนของเราแค่นั้นเองนะคะ ส่วนเรื่องความร้อนก็ปล่อยเป็นเรื่องของดวงพระอาทิตย์นะคะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณผู้ชมนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมค่ะ ขอให้คุณผู้ชมปลูกผักอย่างมีความสุขค่ะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ